ต่ออีกทีนะเมื่อกี้เมื่อสักพักนี้มันมันหลุดไปนะครับพอดีแบบผมจะหมดอ่าสิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแบบมันจะหลุดเลยหลุดออกไปแล้วเรามาไลฟ์ รอบสองนะครับขอโทษขออภัยพี่ๆทุกๆคนทุกท่านนะที่เข้ามารับชม เมื่อสักพักนี้นะขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ที่มันตัดออกไปนะขอโทษด้วย พอดีแบตผมจะหมด นะครับโทษทีโทษทีฮะ อากาศมันร้อนครับร้อนมาก เนาะ ติด นะ หลายท่านอยู่เหมือนกันนะ อ่าขอโทษขออภัยนะครับที่อ่าเมื่อสักพักเอ้เมื่อเมื่อสักพักนี้นะฮะ อ่าการถ่ายทอดตัดไปนะครับพอดีแบตผมจะหมดมันตัดออกไปนะฮะ บรรยากาศมันร้อนด้วยนะครับ แบ่งปันภาพบรรยากาศเนาะ ในการทำงานของเจ้าที่นะ แบ่งปันกันเรา นะ อันนี้เป็น อี พี สองนะครับอันนี้ อี พี สอง เห็นนะ ภาพจะไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันมันแดดมันร้อนนะครับภาพไม่ค่อยชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับ ผ่านมาประสบพบเจอนะอีกประมาณ แปดกิโลนะครับไปถึงชลบุรีนะ อีกกรุงเทพก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลนะครับจะถึงกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ผมออกมาจาก เนี่ยระยองนะครับเส้นนี้นะที่ออกมาเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยผมมาจากออกมาจากระยองนะครับออกมาจากระยองออกมาจากเนินพระนะออกมาเนินพระมามาโผล่ตรงนี้นะ ตรงนี้เสร็จปั๊บก็ไม่รู้เส้นนี้เขาเรียกอะไรนะผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ก็แบ่งปันภาพบรรยากาศนะครับ อ่า กมสี่สิบสามนะครับ ก็เยี่ยมชมเนาะ จ้า
เจอสองนี้ได้ไหม
ด่านครับด่านเข้าไปได้เลย นะป้ายนะ เป็นป้าย นี่ขอขอท่านเลยนะเรามาแวะเยี่ยมชมไม่เฉยในการปฏิบัติหน้าที่เราไม่มีคติเท่าไหร่นะ ก็ไป เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับ เดี๋ยวแวะเยี่ยมชมมาเจ้าที่ก่อนเนาะ เดี๋ยวกำลังดัดไอ้แดดกำลังร้อนๆเลยนะครับ อืม นะ ใบสั่งคนละใบคนละใบเนาะ กวดขันวินัยจราจรเนาะ ยอมรับว่าท่านขยันนะครับท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขครับยอมรับว่าท่านขยันนะครับในการปฏิบัติหน้าที่เนาะช่วงบ่ายๆท่านก็มาตั้งกันนะครับแดดกันร้อนๆเลยนะช่วงนี้ท่านก็ขยันนะครับ ห่วงใยประชาชนครับ ห่วงใยประชาชนในการเดินทางนะครับ นะ รถจะเริ่มติดแล้ว นะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเนาะ ชมภาพบรรยากาศไปพลางๆนะครับ ศูนย์จราจรตำรวจภูธรจังหวัดระยองนะครับ บางท่าน ถ้าด่านบางด่านนะก็จะไปหาร่มนะฮะแต่ด่านนี้ ด่านนี้ไม่ไปหาร่มครับเอากลางแดดเลยเนาะ ลงแดดเลย ขอเจ้าที่ทำไปนะครับ เป็นกำลังใจฮะสู้ๆฮะอากาศร้อนๆ แบ่งปันภาพบรรยากาศครับ แบ่งปันกันไป นะจากที่ผมเห็นเมื่อกี้นะไม่มีเปรียบเทียบปรับนะจุดตรวจนะที่ผมเห็นนะแต่บริเวณนี้ผมไม่มีเห็นกล้องนะ ไม่เห็นกล้องนะครับตรงนี้ เห็นไหม มีใครเห็นกล้องไหมครับ ตรงนี้ณบริเวณนี้นะณจุดตรวจตรงนี้นะมีใครเห็นกล้องไหมฮะ ช่วยกันมองกันหลายคนนะครับ บริเวณนี้มีกล้องไหม นะ บริเวณนี้ไม่มีกล้องนะครับบริเวณนี้ เห็นไหม ไม่เห็นกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามท่านเนาะว่าทำไมบริเวณนี้ไม่มีกล้องนะ เดี๋ยวสอบถามกัน นะ ช่วงนี้ยังว่าก็แดดแดดมันร้อนนะยังว่า อากาศร้อน ไม่เป็นไรซิปชอบลูดลูดออกลูดลงอยู่เรื่อยเลย เจ้าที่คอยถามอยู่เรื่อยเลย พี่ครับรูดซิปด้วยครับบอก นะ สวัสดีครับสวัสดีท่านครับสวัสดีครับแล้วก็แบ่งปันภาพบรรยากาศเนาะ ช่วงบ่ายๆนะครับจะบ่ายสองแล้วนี่บ่ายสองมั้งเนี่ย อ่าอีกสิบนาทีบ่ายสองเนาะ สิบนาทีบ่ายสอง นะ ชมภาพบรรยากาศครับ พันตำรวจตรี วีระนะครับ อ้าวแล้วชื่อผู้ควบคุมด่านนะ ตีโทรบ่ะมองไกลเกิน อ่ะกล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว นู่นนู่นนู่นกล้องมาแล้วนู่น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  เห็นไหม ผมว่าถามหากล้องอยู่นะกล้องอยู่ไหน แดดร้อนนะขอให้กำลังใจท่านนะในการปฏิบัติหน้าที่เนาะบางครั้งก็แดดมันร้อน พัน พันตำรวจ โท วีระ พันตำรวจโทวีระ กับ พยุง นี่นะ เมื่อกี้ตามหากล้องอยู่ นี่ กล้องเพิ่งมานะผมเพิ่งเห็นกล้องนี่นะกล้องมา วันนี้ผมเพิ่งเห็นกล้อง ท่านครับ
ครับพี่
ชื่อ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 ท่านอยู่ไหนเนี่ย น้องหาหา
นั่งนั่งนั่ง
ผมอ่าหาชื่อท่านอยู่เนี่ยขออนุญาตนะ
ครับสวัสดี
ขออนุญาตนะอ่าขออนุญาตไลฟ์ผ่านเพจอ่าอิ่มใจได้สู้นะครับแล้วสมาชิกได้ได้ดูอยู่นะฮะแล้วสอบถามครับชื่อของท่านที่ป้ายไม่มีครับ
อ๋อที่ป้ายเขาเป็นชื่อของสวัสดิ์ครับ
ฮะ
เป็นเป็นสวัสดิ์ที่คุมคุมอีกที แต่ว่าเขาคุมเขาก็อยู่แถวนี้แหละเขาไปไปมามาอยู่แต่การตั้งโต๊ะเนี่ยคือผมดูแลจุดนี้อยู่
ขออนุญาตเนาะขออนุญาตเราพูดอ่าเราพูดคุยกับเจ้าที่เนาะเราไม่มีคดีเจ้าที่หรอกคือมันมีโอกาสมาเข้ามาคุยแล้วก็เข้ามาคุยกับท่านเนาะเพื่อประโยชน์สาธารณะกับประชาชนทั่วไปนะครับ
ครับ ครับพี่ ครับผมไม่มีอะไรง่ายๆ
ฮะ อ่ะอ่าตอนนี้ผมว่าผมผมแปลกใจนะชื่อชื่อท่านกับชื่อที่ในป้ายมันไม่ตรงกัน
สารวัตรสารวัตรนี่เขาเขาถาม เขาถามอยู่เนี่ยเนี่ยสารวัตรสารวัตรคนนี้เขาก็ถาม
อ่ะ ฮะ
เนี่ยถ้าถามบอกผมกำลังเข้าไปเขาก็เขาถ้าติดตรงไหนบ้างติดในคุกอะไรเนี่ยเขาเขาเช็คอยู่นะครับในไลน์เขาก็เขาก็คุมเขาคุมด่านอยู่เขาดูแลเข้าไปธุระเขาเวียนไปเวียนมาดูรถดูอะไรเนี่ยถ้าถ้ามีอะไรบอกเขากำลังเข้ามาได้เลย
อ๋อ อ๋อเขาจะพี่ก็จะรายงานให้ให้กับท่านทราบเนาะ
ครับผมผมผมรายงานตลอดที่ผมรายงานตลอด
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าถูกต้องตามระเบียบของทำงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่านะฮะท่านสุวัสดิ์เจ้ายอดสุขครับ ผู้คุมด่านนะฮะในด่านไม่อยู่นะครับแต่ให้พี่พี่เขารายงานตลอด
รายงานผมก็เป็นเป็นสัญญาบัตรนะ
เนาะ ใช่ถูกต้อง
ก็ก็ดูแลด่านได้
ใช่แต่เนี้ยผมว่าความแปลกใจแต่ประชาชนที่ทราบเนาะส่วนใหญ่แล้วผู้คุมด่านต้องอยู่ที่ด่าน
ครับ ครับ ก็เขาเขาเขาอยู่ครับไปไปมามาเขาก็ดูแลเขาดูแลรถอยู่เขาคุมด่าน
ครับ
ว่ารถว่ารถว่ารถส่วนไหนเข้าด่านอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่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 จุดที่นั่งเนี่ยคือนายตำรวจสัญญาบัตร
ปกติ อือฮึ
สามารถดูแลด่านได้ตามระเบียบนะครับแต่แต่หัวหน้าชุดชื่อด่านเนี่ยเขาก็ดูแลด่านเขาดูรถเวียนไปเวียนมามีอะไรไหม
อือฮึ
นะเขาก็ดูแลด่านด่านอยู่ตามตามที่ เนี่ยเขาก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าท่านติดอะไรเดี๋ยวผมเข้าไปเขาอยู่ตรงนี้เขาที่เขาก็มาแล้ว
อืม คุยกับคุยกับท่านอยู่แล้วผมว่าแต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ที่กำลังไลฟ์ดูไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะถูกต้องหรือไม่นะครับท่านก็ลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับผมแค่เป็นผู้นำเสนอเนาะผมว่าเข้ามาคุยกับท่านดีๆแหละผมไม่ได้มีอคติกับท่านหรอกแต่อย่างที่ผมทราบมาคือว่าผู้คุมด่านส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ด่านคอยดูบังคับบัญชาลูกน้องซึ่งผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ขณะนี้คือว่าไม่ไม่อยู่ในด่าน
อ่า ครับพี่ ก็ก็ผมดูแลอยู่ไง
เนาะ
ผมดูแล
แล้วท่านดูแลแทนจะถูกต้องหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ โอเคเนาะ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะผมก็จะเดินทางต่อพอดีมีคนโทรหลายหลายสายมากเลยนะครับไม่รู้เป็นไรเวลาผมไลฟ์สดทีไรก็จะมีคนโทรหาตลอดเลยนะครับผมก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับสวัสดีครับ
ครับ